สวัสดีครับสมิธครับ วันนี้แนะนำสินค้านะครับในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ Honda Civic FC นะครับ ลักษณะของตัวกล้องจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่ถูกติดตั้งนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ตำแหน่งที่ถูกติดตั้งก็คือตัวตำแหน่งตรงช่องติดตั้งกล้องอันเดิมนะครับ มันจะมีตำแหน่งช่องนะครับข้างๆที่เปิด ฝาหลังนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ดู ตำแหน่งที่ติดตั้งนะครับ มันจะมีรูปกล้องเดิมที่ติดเอาไว้นะครับ โอเค เห็นแล้วนะครับ ก็ใช้กล้องตัวนี้นะครับ ติดตั้งลงตำแหน่งเดิมเลยนะครับ พอดีเลย เป๊ะนะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ แบบพื้นผ้าแบบนี้นะครับ ถ้าท่านมีแบบนี้ก็คือสามารถเอาไปติดได้เลยนะครับ แต่บางรุ่นนะครับไม่มีเนี่ยติดไม่ได้นะครับ ไม่มีช่องสี่เหลี่ยมตรงติดให้ติดกล้องเนี่ยติดไม่ได้นะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ ท่านต้องระวังด้วยนะครับ ยังไงก็โทรมาสอบถามนะครับ รายละเอียดได้นะครับ ถ้าท่านมีความต้องการก็ โทรมานะครับ หรือว่าติดต่อมาตามช่องทางที่เราให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ ชอบ ข้อมูลสินค้านะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ตัวกดติดตามนะครับ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้แนะนำสินค้าเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ